มันไปเอาอันนั้นมาให้ โทรหากันเรียบร้อย มันเอามาเฮ็ดเส้นเฮา ยาขี้นินน่ะยาดีเจ็บท้องบักขี้เป็นขีดวางกลางน่ะเส้นเดียวอันนั้นมันเอามา มึงเปิดก่อนมึงเปิดก่อนโลดมึงบ่ต้องห่วงของดีเป็นดี จักมันเอามาตายแต่ใช้อันของ ตัวดีๆมันสแต็กเบิดเอามาเฮ็ดเส้นเฮานี่ ว้ายเห็นแล้วมันก็สั่นซะแล้วเนาะ ของฟรีไผสิบ่อยาก ที่ไหนได้มันเอายาดีเจ็บท้องให้มาเฮ็ดเอาซีเล็บผู้มาทามันเฮ็ดแล้ว หักก็หักบ่ได้ดอกสิไปหักได้ได้มันตกขึ้นมาแข็งคักแท้นี่ มึงบ่ต้องห่วงเกรดนี่มันเกรดเกรดเออยู่แล้วสมัครสั่งมาแต่โรงงานเลยมันว่ามันว่าแนวนี้ได้ หวายลงก้นมันเนาะ หวายเฮาผู้อยากกินมันก็ลีล้นลีล้านแล้วเฮ็ดกระทงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแหละ จูดแล้วบ่ไหม้จักเทื่อปีนไปปีนมา สักพักหนึ่ง ฮีนกับไฟดอนปึ้งออกโอ้ยกูคิดแล้วในใจนี่ ถือมันเฮ็ดเส้นโลดแหละนี่ เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้มามันว่าสิเฮ็ดเอง มันจูดมันจูดได้แล้วมัน ได้แล้วของมันฝ่ายนึงมันใช่ของแท้มันเอามาให้เจ้าให้ยาขี้นิน <laughs> ให้มึงกินใช่ผู้เดียวมึงฮะมึงไปชมเข้าไปโลดเฮ็ดแม่เต้งลูกเลยโลด ยาพี่หายามีขีดแดงๆโอ้ก็ชิวจักหั่นมันมีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างนอกนี่ เลือดตามึงก็คักโอ้ยมันบ่แม่นแล้วนี่ มันเอามาเฮ็ดเส้นของมันเองอะของแท้ ของเฮามันถือของปลอมยาดีเจ็บท้องเหม็นเหลืองๆ <laughs> บ่ขีดมันก็คัก <laughs> โพดมันเฮ็ด มึง ตาหันมาก็ อารมณ์เสีย จะหายกับปะนี่จะหายมันน่ะ มันโอ้ยของมึงใช่มันเป็นเนี่ยนี่ แล้วก็บักอันนั้นเอามาให้กูแบบว่า มันหยัดมาโลดอันนี้ เฮาคือในใจมันเฮาอะมันสิหยัดพี่เนี่ยอันมาให้ มึงหั่นแหละมาหยัดให้กูเนี่ยนี่ อดเพิ่น หวังว่าเพิ่นสิเอาออกมาอีกสิแตกเบิดนะหั่น ใช้มีหยังอยู่นี่ สิไปเอามาเพิ่มไผสิมีอารมณ์สิให้มึงเพิ่มเนี่ยนี่ มึงเป็นบ้า ประคองดีๆเลยเอาไปสแต็กจนเบิดประคองชัวร์ๆเลยให้หมู่ ป้าน่ะ ยังเน้นมาอีกคันได้มาอีกมื้อแลงนี่โอ้ย ไปหาแย่เอียนโลดแท้แคมน้อง <laughs> มึงเฮ็ดโลดผู้เดียวมึงกูบ่ไปนะมึงดอกคือในใจกูบ่ไปแล้วขณะนี้มึงยังเฮ็ดเส้นกูได้เลย บัดเทื่อหน้านี่จักสิซำใดเฮ็ดกันมาแบบว่าทุกรอบ เฮ็ดเส้นเบิดเบิดทุกขี้ในท้อง จักสิเอาหยังให้มันกินบัดนี้มันจังสิเซาเฮ็ดเส้นแบบนี้